สวนมะยงชิดนครนายกติดริมน้ำบนเนื้อที่สามไร่สองงานแปดสิบเก้าตารางวาค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้โอจะพามาอัปเดตนะคะสวนมะยงชิดตรงนี้นะคะนะวันนี้เวลานี้นะคะมะยงชิดเนี่ยหลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปทั้งหมดบนสวนแห่งนี้นะปีนี้บอกตรงเลยว่าได้ผลผลิตเยอะมากๆเลยนะคะเจ้าของเนี่ยเก็บแต่ละต้นนี้แน่นไปหมดเลยลูกใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยนะคะบนสวนแห่งนี้นะคะอยู่ที่ตำบลดอนยออำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะที่นี่นะคะเป็นสวนมะยงชิดแบบจริงๆจังๆเลยนะมีมะยงชิดพร้อมเก็บผลผลิตทั้งหมดนะคะมากกว่าสองร้อยต้นนะคะแล้วก็มีมังคุดมะม่วงกล้วยนะคะแล้วก็มีผลไม้อื่นๆเช่นขนมขนุนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะที่ในแปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมดเลยคือสามไร่สองงาน แปดสิบเก้าจุดสอง ตารางวานะคะทางเจ้าของเนี่ยต้องการขายในราคานะคะไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะที่ดินแปลงนี้หรือสวนแห่งนี้นะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะจากตรงนี้นะคะเราจะไปสี่แยกสามสาวนะคะห่างกันเพียงแค่ เก้าจุดห้า กิโลเมตรก็จะถึงตรงนี้เลยนะคะหรือว่าเราจะมาจากทางองครักษ์นะคะมาถึงตรงนี้จากตลาดองครักษ์จะถึงประมาณ สิบเก้า กิโลก็จะถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะแปลงนี้สามารถเข้าออกได้ถึงหลายทางนะคะหลายทางมากๆเลยนะการเดินทางเนี่ยระหว่างทางคือเป็นทางที่ไม่เปลี่ยวเลยนะคะสะดวกสบายในการเดินทางเป็นถนนลาดยางตลอดจนกว่าจะมาถึงหน้าที่นะคะแปลงนี้ทางเข้านะคะติดกับถนนลาดยางขับรถเข้ามาในสวนแบบเป็นส่วนตัวมากๆถนนส่วนตัวเลยนะคะสวนแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ในตำแหน่งตำบลดอนยออำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะแต่ว่าที่นี่นะคะใกล้แหล่งน้ำหรือว่าด้านหลังของสวนเนี่ยติดน้ำยาวประมาณแปดสิบกว่าเมตรนะคะแต่ว่าเป็นพื้นที่คล้ายๆจะเรียกว่าสองเขตเลยเดี๋ยวจะกระโดดข้ามให้ดูก่อนนะอันนี้โอต้องข้ามร่องก่อนนี่ กระโดดให้ชมเลยนะ หนึ่งสองสาม madamoh ผู้ถนัดกระโดดนะคะเจอตรงไหนก็กระโดดนะคะเจอตรงไหนก็ปีนนะคะปีนได้ทุกที่เลยสวนแห่งนี้นะคะตั้งอยู่สองเขตอย่างที่โอบอกมีคลองกั้นนะคะคลองมีชื่อว่าคลองตาคงนะคะระหว่างคลองโอยืนอยู่ในฝั่งนะคะตำบลดอนยอแต่ถ้าข้ามคลองไปฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็น ตำบลท่าทรายนะคะ ก็คือสองตำบลอยู่คนละฟากคลองเท่านั้นเองนะคะ ใครที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ เขตนี้เป็นเขตที่มะยงชิดอร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่แปลกเลยนะคะสวนนี้มีผลผลิตที่ดกมากๆ แล้วก็มีต้นไม้ที่พร้อมให้ผลผลิตเยอะมากขนาดนี้นะ ใครที่ซื้อที่ดินแปลงนี้ไปหรือว่าสวนแห่งนี้ไปนะ บอกได้คำเดียวเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ คุ้มตรงที่ว่าหนึ่งเลยนะคะ เราได้ในราคาที่ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ถือว่าถูกมากๆเลย เพราะว่าอ่าที่ดินอื่นหรือว่าแปลงอื่นเนี่ยถ้าติดริมน้ำเขาขายไร่หนึ่งสองล้านอัพทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนนี้เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ เลยขายในราคานะคะ ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมทุกอย่างให้เลย คิดคำนวณเฉลี่ยออกมาก็ตกตารางวาประมาณ สามพัน กว่าบาทเองนะคะ เหมายกแปลงนะคะ ในราคาไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ก็จะตกราคานะคะ ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะคะ ใครที่สนใจลองแวะกันเข้ามาดูได้เลยนะ ตอนนี้ที่โอเข้ามาเนี่ยเป็นช่วงที่เก็บผลผลิตไปเกือบจะหมดแล้ว แต่นะคะก็ยังมีผลผลิตที่ค้างคาอยู่บนต้นนะจำนวนมากเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ยลองแวะมาดูนะตอนนี้นะคะ ท่านก็จะได้ผลผลิตนะคะหิ้วกลับไปทานที่บ้านเลยนะ ตอนนี้ชิมให้ดูก่อนแล้วกัน ไหนๆเข้ามาแล้วนะคะ ว้ายเห็นแล้วเนี่ยน่ากินมากเลยอ่ะ นี่เลย วิเยอะมากอ่ะ มันจริงๆแล้วนะคะ ที่นี่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้เลือกเก็บที่ลูกเล็กที่สุดนะ เพื่อแบบว่าลองชิมให้ทุกท่านดูว่าผลผลิตที่มันเป็นลูกเล็กๆแบบลูกเล็กๆหรือว่าจิ๋วๆแบบนี้เป็นยังไง เอ๊ะแต่สุกทุกลูกเลยนะดูสิ ชิมก่อนนะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ ลูกเล็กนะคะ เนื้อแน่น หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ตรงเปลือกเนี่ยกรอบมากๆเลย อื้อหือ กลับไปเราต้องเก็บไปเยอะๆเลย อือหือ อือหือ เอาพอตั้งเยอะ ทิ้งเม็ดไปก่อนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หลักเขตชัดเจนนี่มาดูตรงนี้นะคะ ใครที่ซื้อตรงนี้จะได้กอไผ่นะคะ หนึ่งกอเห็นไหมกอใหญ่มากเลย ไผ่อันนี้เป็นไผ่ลำใหญ่ๆที่เขาเอาไปทำเสาศาลานะคะนี่ มีกอไผ่มีต้นไผ่ นั่นแปลว่าเราจะมีไม้อ่า ไม้ไผ่กินนะเราไม่ใช่แพนด้านะคะ เราจะมีหน่อไม้กินทุกปีนะคะ นี่อ่ะหลักเขตชัดเจนนะคะ จากตรงนี้นะคะ ไปถึงคลอง นี่คือที่ดินจากข้างหน้ามานะ ตรงนี้รูปแปลงสวยมากๆ สวยตรงที่ว่าใครที่ชอบใกล้แหล่งน้ำนะ โอขอแนะนำแปลงนี้เลยแปลงเดียวเท่านั้นนะคะ ที่แบบว่าเพียบพร้อมทุกอย่าง นี่หลักเขตชัดเจนมีหมุดทุกๆช่วงเลยนะคะ แล้วก็จากตรงนี้นะคะ ขยับไปถึงคลอง นี่คือเป็นที่ดินส่วนเกิน เกินวะเกินนะ <laughs> มาจากไหนเนี่ยเกิน นี่คือเป็นที่ดินส่วนเกินนะคะ ติดรอเรือมากไปนิดนึงส่วนเกินนะ ส่วนเกินตรงนี้คือตลอดแนวเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าที่ดินส่วนเกินเนี่ยไม่ต้องไปสนใจซีเรียสหรอกเอาเป็นว่าเราซื้อขายกันตามเนื้อที่ตามโฉนดนะคะ เอกสารสิทธิ์คือโฉนดครุฑแดงเลยเนื้อที่สามไร่สองงานนะคะอ่าแปดสิบเก้าจุดสอง ตารางวานะคะ ราคานี้ ราคาที่เราขายคือไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท เป็นราคาที่รวมทุกอย่างเลย มีหลักเขตชัดเจนนะคะ ที่นี่นะคะเจ้าของเนี่ยทำไว้คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบน้ำที่วางไว้นะคะ อย่างดีมากๆนะคะ อย่างตรงนี้นะคะที่ออกมายืนอยู่เนี่ย คือเป็นริมน้ำเห็นไหม ริมน้ำแบบนี้นะคะ ยาวตลอดแนวเลย ประมาณ แปดสิบ กว่าเมตร เกือบเกือบเก้าสิบ เมตรเลยนะ และริมน้ำเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่เยอะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ อย่างที่โอบอกไปเมื่อกี้นะ ที่ดินของเราคืออยู่ฝั่งตำบลดอนยอ แต่ถ้าข้ามคลองไปฝั่งโน้นคืออยู่ตำบลท่าทรายนะคะ ก็คือเป็นเขตติดต่อ โดยมีคลองกั้น คลองนี้มีชื่อว่าคลองตาคงนะคะ นี่เลยติดคลอง ติดคลองนะคะ ใกล้แหล่งน้ำไม่เคยมีน้ำขาดเลยคลองนี้นะคะ ไม่เคยมีน้ำแห้ง เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเป็นเจ้าของสวนริมน้ำได้เปรียบคือว่าหนึ่งเลยนะ เราอ่ะไม่ต้องมานั่งขุดบ่อในเนื้อที่ของเราให้เสียพื้นที่ สอง เราสามารถใช้น้ำจากตรงคลองได้เลย เพราะว่าเป็นคลองสาธารณะไม่ได้เป็นของใคร เราสามารถที่จะดูดได้ ซึ่งเจ้าของเองนะปัจจุบันตอนนี้นะคะ ได้มีการตั้งปั๊มไว้ตรงนี้ เพื่อจะดูดน้ำจากคลองนะคะ มาใช้ประโยชน์ภายในสวน ตั้งระบบน้ำโดยตั้งท่อไว้นะคะ ตามจุดต่างๆ แล้วก็ใช้สายยางแบบ ประมาณสองนิ้วนะคะ ต่อจ้ำแล้วก็ลดน้ำนะคะ ทั่วๆไป นี่คือสวนผลไม้ที่เห็นไหมณจุดตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลย ฝั่งตรงข้ามนะคะ หรือว่าบางที่บางบ้านนะคะ เขาก็จะทำศาลาริมน้ำนะคะอ่ะโอจะแพลนให้ดูตรงนี้เลย นี่เห็นไหม นี่ ด้านหลังก็จะมีศาลาของเพื่อนบ้านนะคะ กลางคืนเนี่ยจะมีทั้งคนแก่คนเฒ่า เด็กน้อยเด็กเล็กนะคะ มานั่งเล่นตรงนี้ชิลๆนะคะ รับบรรยากาศแล้วก็เหมือนมานั่งคุยกันกับเพื่อนบ้านตรงนี้นะคะ มีศาลาเห็นไหมจริงๆแล้วตรงนี้เรามีการทำรั้วไว้แล้วนะคะ แนวรั้วฝั่งเพื่อนบ้านตรงนู้นกั้นอาณาเขตไว้ชัดเจนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเราไม่ได้ทำรั้วเพราะว่าคลองเนี่ยเราทำรั้วมันก็เหมือนเสียพื้นที่เสียประโยชน์นะคะ ตรงนี้มาเป็นที่ที่บรรยากาศดีที่สุดที่คนส่วนใหญ่ชอบกันนะคะ เห็นไหมต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยนะคะ ริมน้ำเห็นไหมนอกจากต้นไม้ใหญ่โอ้เกริ่นไว้ตั้งแต่อ่าก่อนเปิดคลิปนะว่าที่นี่มีต้นไม้เยอะนี่ ว้าย <laughs> ขออภัยนะคะสะดุดเล็กน้อยนี่เลยค่ะต้นมังคุดนะคะเยอะมากๆเลย มีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นมังคุดทุกต้นพร้อมเก็บผลผลิตแล้วเขตนี้นะคะเป็นเขตที่ ให้ผลผลิตเนี่ยเนื้อดีแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยแต่โอคิดว่าน่าจะเกิดจากสภาพของดินที่นี่กับใกล้แหล่งน้ำคือดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์มันก็เลยเหมือนว่าได้ผลผลิตที่ดีมากๆนะคะนี่เห็นไหม นี่คือต้นมังคุดทั้งหมดเลยเราอยู่ในดงมังคุดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะตรงอ่าบริเวณแถวนี้ที่มีต้นมะยงชิดนะคะมากมายนะคะรวมถึงต้นมะปรางหวานว่าอยู่ตรงไหนอะไรเป็นยังไงนะคะพาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะไปอย่างอันนี้นะคะก็เป็น คลองนะคะคลองสาธารณะมีน้ำตลอดทั้งปีแบบนี้น้ำจะใสนะคะจะใสจะขุ่นก็แล้วแต่ช่วงของหน้าน้ำนะคะนี่แต่ณตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมคะ ต้นไม้เยอะนะคะแก๊งนี้คือที่เราเห็นอยู่แก๊งกลุ่มนี้นะคะก็เป็นต้นมังคุดทั้งหมดเลยนะคะ มังคุดทุกต้นนะคะให้ผลผลิตแล้วนะคะแล้วก็ เนื้อแน่น กรอบหวานอร่อยนะคะเห็นไหม ริมน้ำนี้นะคะมีมะยงชิดหลายต้นที่ให้ลูกเยอะลูกใหญ่นะคะรสชาติอร่อยอาจจะเกิดจากอย่างที่โอบอกใกล้แหล่งน้ำดินอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะใกล้น้ำนี่อย่างต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่อร่อยมากนะคะ นี่เลย มะยงชิดตอนนี้นะคะเราเก็บไปหมดแล้วนะคะไม่ใช่เราสิเจ้าของนะคะเก็บไปหมดแล้วนะคะ อย่างแถวนี้นะคะก็เป็นต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้ใช่ต้นมะยงชิดทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยคือมะยงชิดเนาะแต่จริงๆแล้วมีมะปรางหวานนะคะซ่อนอยู่นะคะมะปรางหวานมีอยู่เป็นสิบต้นนะ อร่อยทุกต้นเลย นี่ก็จะเป็นมังคุดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะแต่ว่าแนวเขตคนละครึ่งนะคะประมาณนี้เลย อ่า ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะคือปั๊มน้ำนะคะเราดูดน้ำจากคลองนะคะเพื่อมาใช้ประโยชน์นะคะภายในสวน นี่เลยท่อของเรานะคะ นี่เลย เอาน้ำมาจากคลองน้ำ บรรยากาศดีมากเลยนะนะเวลาที่โอเข้ามาเนี่ยร่มรื่นน่าอยู่จริงๆเลยนะ นี่คือต้นขนุนนะคะ มีขนุนมีสะเดานะคะ อ่ะการพาชมสวนก็น่าจะประมาณนี้ไปก่อนเนาะถ้าใดสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาชมได้เลยนะคะโอจะใส่พิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็รวมถึงรายละเอียดต่างๆสถานที่ใกล้เคียงตรงนี้เนาะขอย้ำให้อีกรอบนึงนะคะที่ดินแปลงนี้เนื้อที่สามไร่สองงาน แปดสิบเก้าจุดสอง ตารางวานะคะราคาไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทเหมายกแปลงจะตกราคานะคะ ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะคะสนใจก็แวะมาดูได้พิกัดที่นี่คือตำบลดอนยออำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะใกล้แหล่งน้ำนะคะติดคลองยาวถึงแปดสิบห้าเมตรนะคะโดยประมาณ โดยรวมของสวนแห่งนี้นะคะก็ประมาณนี้เลยถ้าใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยราคาถูกและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ